นี่พ่อข่าวแหล้กำลังเก็บผักหวานเนาะ ผักหวานป่า
โอ้ งามขนาด
โอ้ โอ้ โอ้
เหยียบหนามเด้อ น้อยเหยียบหนามไหว
นั่นแหละ
เกือบเลยวะ
ใส่ต้นตัวบ่ทันได้อันนั้น
เดี๋ยวให้ อันนี้เด้อ เดี๋ยว ปล่อยเด้อ ปล่อยเด้อ ปล่อยเด้อ
เออ ปล่อยก็ได้ครับ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ พามาเบิ่ง
อันไปก็ไปพร้อมตอนเด็ดแม่ขนาดมันจะงาม
ฮะ
ตอนเด็ดแม่มันจะคือ
เออ หาต้น หาต้นก่อน หาให้เจอก่อน
มีต้นใหญ่ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ต้นพุ้นบ่
นี่แหละ นี่ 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 ออกดอก อ๋อ ออกใบ นี่ต้นน้อย
เสือต้นนี้ก็แม่นบ่อาจารย์ นี่ นี่
บ่ บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นบ่ อ๋อ โอ้ย ระวังไม้เด้ออาจารย์ ต้นน้อยๆ บ่มีบ่เนาะ โอ้ย อาจารย์ <laughs> โอ้ย จะเป็นบาปเป็นกรรมนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเนี่ย อ๋อ ใบมันคล้ายๆ กับต้นซาเนาะ
หลายต้นอยู่ข้างใน
เออ
บอกเลยเก็บจนมือหยิกพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็มักอยู่ดอกวะ คันแนวมักนี่
สิกองลงบ่คะนะ
สิกองให้เพิ่น
นี่
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เออ
สุดยอดแท้ๆ ได้เด็ดมัน
นี่อยู่ท่งสะงันเนาะ อยู่แถวหม่องห้วย อยู่ท่งสะงัน ผู้ใดมากะสังเกตเอาเด้อ นี่ ต้นมันสีขาวๆ เปลือกมันสีขาวๆ ง่ายๆ เนาะอาจารย์
เบิ่ง
นี่
มันต้องเบิ่งใบมันเอาครับ
ใบกะ
ต้นนี้เบิ่งได้อยู่ แต่ว่าท้ายที่สุดต้องมาเบิ่ง
เบิ่งใบ
มันสิเลี้ยว มันสิเลี้ยวม่น เลี้ยวม่นแล้วก็
นี่เด้
ใสเนาะ เขาเอิ้นหยังฮะ
นั่นแหละ
เออ ใบมันสิใส
เขียวใส
มันก็เป็นคือ มันอันเดียวกันว่าผักหวานบ้านหั่นบ่ บ่คือกันหั่นบ่
ผักหวานบ้านนี่ สีเหลือง สิออกเหลือง
แต่ว่ามันก้านมันคือกันเนาะ มันออกมาแบบนี้เนาะ
คือกัน เออ แต่ว่าผักหวานภูนี่มันสิออกเขียว
เออ
เหลื่อมๆ
โอ้
เขียวเหลื่อมเลย คันบ่สังเกตดีๆ นี่
โอ้ย หนาม หวาย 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 อันตรายหมดนี่
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิด เอามาสิบ่ได้สองถุงสามถุงบ่นี่
ยังว่านี่แหละ บ่ได้เป้ลงมาขายบ่
<laughs> นี่
มีจักหม่องมันแล้วก็ขึ้นมาเอาแล้วก็เป้ลงไปขายได้อีหลีแหละ
บ่อึดของกินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ผักหวานบ้านมันก็สิเป็น มันสิใบมันสิแลบกว่านี้เนาะๆ
มันจะออกไอ้เหลือง
เออ แล้วก็ อ๋อ นี่ โอ้ย มาสุดหน้าก็ได้กินนี่แหละนี่ เด็ดมา
บ่ฟ้าวดอก เก็บผักหวานอยู่ สิฟ้าวไปไส
มา มา อันพ่อขาว คันแล้วมาเก็บซอยกันได้นี่ เอิ้นจัวเนาะ จัวเก็บเป็นบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวมันเกิดดอกแล้วนี่
นี่
เกิดดอกแล้วเด้ นี่เกิดดอกแล้ว
อยู่ไสดอก
นี่ดอกมันนี่ ดอกผักหวานนี่
ดอกมันนี่ ซ่ำนี่ก็กินได้ขนาด
ฮะ
ดอกมันซ่ำนี่ก็กินได้คือกัน
โอ้ โอ้
ดอก
อุ้ยเนาะ โอ้ นี่บ่
คันในมันแก่เนี่ยเขาก็ไปเพาะ
เอาเบี้ย แสดงว่ามันก็เพาะมันก็เป็นได้ตัวสินี่เนาะ
แม่น
เป็นได้ เป็นได้
โอ้
หมากสุกมันก็ยังกินได้คือกัน
แม่นตัวเดียวแต่เขาเก็บอันนั้นบ่ ขาวแหละ
เดียวกันนั่นล่ะ
ทางเขาเมืออันนั้นเด้
ทางไปทำเขาเจ้าเนี่ย
เออ
เดียวกัน